เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต อธิบดีผู้พิพากษาภาค แปด แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงแรมบียอนกาตะอำเภอเมืองภูเก็ตมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ สาม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตผู้บัญชาการกองทัพเรือ นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการจัดงานและนักกีฬาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรมมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมากเพื่อชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งอีกัวน่าเอ็กร้อยจากชายหาดกะตะ ไปทรงส่งเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero ซึ่งเป็นเรือที่ทรงใช้ในการแข่งขันในรายการภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero เพื่อทอดพระเนตรการเตรียมการแข่งขันของทีมวายุ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ การแข่งขันรายการภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลข